สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวน้องคันนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ ตอนนี้เป็น 1.9 LDA นะคะ 4 ประตูตัวนี้เลยนะคะ ปี 2023 แท้ๆเลย มาพร้อมล้อแม็กของ Isuzu นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยนะคะ ลูกค้า สภาพดี ภายใน
คันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฝั่งหนึ่งนะ คันนี้จะเป็นเบาะผ้า
เบาะผ้าเบาะผ้า
เบาะสวยสภาพดีนะคะ ไม่มีรอยขาดนะคะ นี่เลยเลขไมล์อยู่ที่ 33,000 กิโลเลขไมล์แท้นะคะ เลขไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์นะคะ ลูกค้าแอร์เย็นมาก
หน้าจอเป็นระบบสัมผัสจากศูนย์ Isuzu แท้ต่อบลูทูธได้ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์เย็นปกติ เย็นฉ่ำเลย แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้มา ด้านหลังค่ะ
ด้านหลังนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยจะเป็นเบาะผ้ารอบคันนะลูกค้า
ไม่มีร่องรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้าสภาพดีนะคะ
ตรงนี้มีช่อง USB ให้1จุดนะด้านหลังนะคะ กว้างขวางเนาะ
กว้างกว้างกว้าง
กว้างมากนะ
อีสุ ด้านหลังก็เป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็ก สวยเลยเงาเลยนะคะ ลูกค้าใหม่ๆเลยมาด้านหลังคันนี้มีกล้องมองหลังนะคะ ส่วนช่วงล่างเรามาดูกันช่วงล่างแน่นอนเลยว่าเดิมแน่นอนนะคะ เดิมสนิทเลยลูกค้ายางอะไหล่ยังมีเส้นขอบอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ลูกค้าปี 23 แท้
ที่สำคัญนะคันนี้นะคะยังมีวารันตีจากศูนย์ Isuzu อยู่นะคะ ลูกค้าซื้อไปก็เข้าศูนย์ได้เลยทุกสาขานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้าตามต่างจังหวัด เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แผ่นเพจเดิมนะคะ แต้มสีตรงแผ่นเพจก็มีอยู่นะคะ ลูกค้าคานเดิมหมดเลย ดูในตาเปล่าก็เห็นปี 2023 รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลขไมล์แท้แน่นอนค่ะ ลูกค้าเข้าศูนย์ได้ปกติเลย แต้มสีครบทุกจุด
อันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่คะ
เครื่องยนต์ 1,900 นะคะ เป็นปี 2023 เลยนะคะ ลูกค้าใหม่มากๆ มาในส่วนของราคากันเลยนะคะ Isuzu D-Max 1.9 LDA นะคะ ตัวนี้เป็นปี 23 แท้เลย เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาคันนี้เขาอยู่ที่ 639,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์ หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ